สวัสดียามเช้าเช้าครับผม สวัสดียามเช้าเช้าอีกครั้งนะครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ก็จะมาดูแตงนะครับผมว่าลูกใหญ่แค่ไหนหรือว่าสุกหรือยังแตงที่เราดูกันวันนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูแตง นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกลินๆครับ ตกไม่เยอะ ตกพอให้เป็นไข้ ตกพอให้ชะอม แตกยอด งามเชียวเยอะเลยครับชะอม แตกยอดงามเชียว นะครับ นี่คือชะอมปลูกไว้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้นครับผม เพื่อไว้ กินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแตงกันนะครับผมแตงเอ้ยแตง โอ้ แตงลูกนี้อืมก็งาม แตงลูกนี้นะครับ นี่เหลืองแล้ว เฮ้ย ปลอดสารพิษมีอะไรมากินเนี่ย แมลงแน่เลย นะครับ ไปดูอีกอันนี้ก็สวนผักผักกาดครับ เดี๋ยวไปดูหอมแย้ นี่ครับ นี่คือหอมแย้นะครับผม รสชาติเป็นเอกลักษณ์นะครับ หอมแย้ภาคเหนือเรียกหอมแย้นะครับภาคอีสานเรียก ผักสะแงะ อื้อหือกลิ่นหอม เอกลักษณ์ติดตัวเลยไม่มีใครเหมือน ครับอือหอมมาก หอมติดไม้ติดมือเลย นี่ก็คือหอมแย้นะครับ ตรงนี้ หอมแย้แล้วก็ ผักสะแงะครับที่บ้าน ที่ภาคอีสานเรียก ตรงนั้นก็จะเป็น ผักขมนะครับ กาดชมสวนผักครับแล้วก็ชมแตง ตรงนี้ก็จะเป็นของโปรดผม ของโปรดเลยกระเจี๊ยบกินสดก็ได้ กินสุกก็ได้ต้มครับ อือหือ หอมแย้ยังติดมืออยู่เลยอันนี้ก็คือ สวน อันนี้คือสวนแตงครับ สวนแตงแตงเราก็ลูกใหญ่เยอะพอสมควรจะสุกแล้วก็หนึ่งลูก อันนี้โอ้โหลูกใหญ่ ฝนก็ต้องตกพรำๆนี่ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่กับลูกเล็กอยู่ด้วยกัน <coughs> มาสี่ห้าลูกครับ อันนี้ก็ นี่ยังเล็กอยู่ น่ากิน กินสด อันนี้ก็ลูกใหญ่ กระเจี๊ยบ น่ากิน เด็ดไปกินสักหน่อยนะ นี่ นี่ ก็ลูกใหญ่ อุ๊ย เกือบล้ม ลื่น นี่ก็ลูก โอ้โห นี่ก็สุกแล้วนี่ ได้แล้วนี่ ลูกใหญ่น่าดูเลยครับ แตงไทย แตงจริง ตรงนู้นก็ลูกหนึ่ง ตกปิดไว้อยู่ อินทผลัมก็ไม่เป็นลูกสักทีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือ มาครับ ชมสวนผักด้วยกันครับ สวนผักที่บ้าน สวนแตงนะครับ กระเจี๊ยบ มะเขือ ผักต่างๆ ปลูกไว้นี่ก็ต้นมะกรูดครับผม ต้นมะกรูดนี่ปลูกไว้หลายปีแล้วนะ เก็บไปทำกินหลายรอบแล้วครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น เออ คะน้าเม็กซิโก หรือต้นผงชูรสนะครับผม ส่วนต้นเนี้ยนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย เรียกว่าต้นกระทกโลก เกิดเองเต็มเลยครับแถวนี้ สามารถเด็ดไปต้มจิ้มน้ำพริก อร่อยมาก รสชาติจะเป็นเอกลักษณ์มาก เนี่ยฮะ เรียกกระทกโลก รสชาติอร่อยเอกลักษณ์จะออก มันหวานเฝื่อนๆขมๆนิดนึงอะฮะ อร่อยมาก ผมเด็ดไปกินทุกวันนะ เอ้ยเด็ดไปกินเกือบทุกวัน เกือบทุกครั้งที่ทำน้ำพริกดีกว่า ไม่ใช่ทุกวัน ใครจะไปกินได้ทุกวันนะครับเนาะ โอเค <coughs> นี่ก็มะม่วงครับ กำลังออกลูกเลย แต่ลูกเล็กนี่ก็จะช่อมะม่วง หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผักอย่างอื่นกันต่อว่ามีอะไรอีก ทีนี้มาดูดีปรี นี่ดีปี ดีปีกำลังออก นี่ฮะ ดีปีแต่ลูกไม่ใหญ่ งวดนี้ลูกไม่ใหญ่ หรือมันยังไม่สุก นี่ครับดีปี นี่คือดงดีปีนะครับ เพียบ แล้วยุงก็เยอะด้วย อันนี้อินทผลัมครับ อินทผลัมกับดีปีอยู่ด้วยกัน เพียบเลย อืม ตอนนี้ฝนก็พรำๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม เช้านี้ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไป ไอ้เพิ่งเลิกงานมาครับผม ก็เลยพามาชมสวนซะหน่อย สวนนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับ กะเพราที่ จบคลิปไว้งวดที่แล้ว ขึ้นเยอะมากครับ ไม่ได้ปลูกนะครับเนี่ย เป็นกะเพราป่าซะมากกว่า กลิ่นจะหอมมาก อือผัดกะเพราเนื้อซะหน่อยนะ หอม เนี่ยกะเพราทั้งนั้นครับเนี่ย ไม่ได้ปลูกครับ มันขึ้นเอง ขึ้นเพียบ แก่เม็ดร่วงขึ้น ตัวนี้จะเป็น ต้นหม่อน แล้วก็ต้นมัน นะครับ ส่วนนี้ก็ ดีปี ขึ้น กับต้น โอ้โหเลื้อยเต็มเลยเต็มพื้นเลย เยี่ยมยุด เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนี้กันต่อ ดูเรื่อยๆครับ อาจจะรกหน่อยฮะ แต่ปลูกไว้กินนะนี่ ต้นหวายก็เพียบเนี่ยฮะหวาย นี่ต้นหวาย ตัดมั่งไม่ตัดมั่งกินมั่งไม่กินมั่งฮะปลูกไว้ครับ ต้นหวาย ต้นนู้นก็จะเป็นต้นไผ่ อันนั้นต้น มะขามป้อม นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น ผักเซกา ต้นเซกา ผักเซกาเนี่ย ต้นเล็กๆ ขึ้นเต็มแต่ยังไม่มีลูกกินครับ เดี๋ยวมา นี่ก็จะเป็นอินทผลัมทั้งนั้น ส่วนนู้นก็ต้นไม้พยุงละมั้ง นะครับผมโอเคครับผมสวัสดียามเช้าวันนี้พาชมสวน ชมแตงชมผักต่างๆที่ปลูกใน ทุ่งครับ ปลูกหน้าบ้าน ข้างบ้านก็จะมีต้นกระถิน ฝักกระถินก็เก็บกินได้ครับ โอเคครับผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องทวีลาภด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ